รีวิวอาณาจักรค้าส่งวัตถุดิบอาหารที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งธน Go Wholesale สาขาพระราม สอง ซึ่งสาขานี้นะคะ ตั้งอยู่หลังเซ็นทรัลพระราม สอง นี่เองค่ะ และเป็นสาขาที่ ห้า ที่เพิ่งเปิดใหม่ และมีพื้นที่เยอะที่สุดตั้งแต่ที่เคยมีมาเลยนะคะ ซึ่งพื้นที่โดยรวมนะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางเมตรเลยค่ะ ใหญ่มากๆ และพอเข้ามาแล้วนะคะ มาดูที่โซน A กันก่อนเลยค่ะ โซนนี้เป็นของแห้งอาหารเครื่องดื่มเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งโซนเครื่องดื่มที่นี่นะคะ จะมีจุดให้ชิมฟรีก่อนซื้อด้วยค่ะ อันนี้คือดีมากๆ และภายในนะคะก็มีสินค้าไซรัปมากมายหลายยี่ห้อเลยค่ะ มีทั้งแบบน้ำหวานธรรมดา น้ำหวานแบบศูนย์แคลอรี่ รสชาติต่างๆก็มีนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นผงชงชาสำเร็จรูปค่ะ มีทั้งชาผลไม้ ชานม และถัดมานะคะเป็นโซนใบชาค่ะ ใบชากุหลาบ ชาดำ ชาแดง เรียกได้ว่ามีครบเลยนะคะและอันนี้นะคะเป็นบรรยากาศโดยรอบของโซน A นะคะ โซนเนี้ยของใช้แบบแน่นมากๆ และจากนั้นนะคะเราจะมาดูพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ากันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กเยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาต้มน้ำ ไมโครเวฟ เตาอบนะคะ รวมทั้งหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือแม้แต่เตาไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาทาโกยากิ เตาทำวาฟเฟิล ทำฮอทดอกนะคะ รวมทั้งเตาเคฟ แล้วก็เครื่องซีลในโซนนี้ก็คือมีครบเลยค่ะ และพวกของใช้นะคะก็อยู่ในโซนนี้เช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงขยะกระดาษทิชชู่แบบแพ็คใหญ่ๆนะคะ สามารถซื้อไปใช้กันได้เลย และถัดมานะคะจะเป็นโซน B โซนนี้นะคะจะเป็นพวก packaging สินค้าผักผลไม้ของสำเร็จรูป แล้วก็พวกของ frozen ซึ่งในโซนนี้นะคะ packaging เยอะมาก ถ้วยกระดาษจานชามช้อนนะคะ แม้แต่พวกกล่องที่เข้าไมโครเวฟได้ก็คือมีให้เลือกหลายไซส์ค่ะ แถมยังมีตัวอย่างให้ดูแบบนี้ด้วยนะคะ ทำให้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายเลย ซึ่งถ้าใครเป็นสายทำขนมทำอาหารขายนะคะ มาโซนนี้คือครบจบเลยค่ะ เท่าที่สังเกตนะคะ จะมีของซูเปอร์เซฟเยอะมากๆทุกคน อย่างพวกถ้วยฟอยล์แบบไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็คือมีครบเลยนะคะ นอกจากกล่องนะคะ พวกกระดาษรองก็มีกระดาษดอลลี่ กระดาษรองอบ หรือแม้แต่กระดาษซับน้ำแผ่นรองเค้กกล่องใส่เค้กนะคะ มาโซนเดียวคือได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ แล้วพวก packaging รักโลกก็มีนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกขวดใส่น้ำได้มาพร้อมฝาค่ะทุกคน พวกถุงแบบต่างๆก็มี ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นพวกช้อนส้อมตะเกียบแบบแพ็คค่ะ มีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นโซนข้าวสารค่ะ ซึ่งในโซนนี้นะคะก็มีข้าวหลายยี่ห้อหลายชนิดเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวสวย ข้าวเหนียว ข้าวเสาไห้นะคะ ใส่มาเป็นกระสอบแบบสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นโซนเครื่องปรุงโซนซอส พวกซอสซองเล็กนะคะ น้ำจิ้มซองเล็ก น้ำจิ้มแบบถุงใหญ่นะคะ แบบยกกิโลคือมีครบ เรียกได้ว่ามาที่เดียวคือครบจบจริงๆค่ะ รวมทั้งพวกซอสหายากนะคะ ที่นี่ก็คือมีหมดเลยของเยอะมากทุกคนมาดูตรงนี้ค่ะ น้ำปลาร้าเป็นแกลลอน น้ำยำ น้ำส้มตำนะคะ แม้แต่น้ำผัดไทย ซอสเย็นตาโฟ ซอสก๋วยเตี๋ยว มีครบเลยค่ะ ขนาดซอสผัดกะเพรายังมีเลยค่ะ จัดไปทีเดียวเปิดร้านได้เลย และจากนั้นนะคะ เรามาดูโซนน้ำสลัดกับพวกแยมกันต่อ น้ำสลัดเป็นถุงๆก็มีนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงโซนอาหารแช่เย็นอาหารแช่แข็งแล้วค่ะ ทุกอย่างจะถูกแช่ไว้อยู่ในตู้แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นนมสดแบบขวดเล็กแบบแกลลอนนะคะ หรือแม้แต่นมผสมโปรตีน นมถั่วเหลือง มาที่เดียวคือมีหมดเลยค่ะทุกคน ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นโซนผลไม้แช่แข็งมีทั้งแบบชิ้นเนื้อแบบน้ำนะคะ ซึ่งผลไม้นะคะเขามีให้เลือกเยอะมากๆค่ะทุกคนมีหลากหลายชนิดมาก รวมทั้งพวกผักแช่แข็งด้วยนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นพวกอาหารเกาหลีแช่แข็ง แล้วก็พวกซาลาเปาติ่มซำแช่แข็ง ก็จะอยู่ในตู้แช่ทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าที่เนี่ยพื้นที่ใหญ่มาก อย่างโซนของแช่เย็นแช่แข็งนะคะ คือกว้างมาก เดินทะลุมาอีกล็อกยังเจอเลยค่ะทุกคน ทางด้านนี้นะคะจะเป็นพวกไส้กรอกแบบแช่เย็นแฮมเบคอนอาหารแปรรูปนะคะ มาดูในตู้แช่เย็นกันบ้างค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นพวกหมูสไลด์นะคะ แล้วก็พวกเนื้อไก่แบบแช่แข็ง แล้วถ้าใครชอบกินแบบหมูสไลด์แบบเป็นม้วนๆนะคะ หมูม้วนที่นี่ก็มีค่ะ แหลบไว้เป็นแท่งแบบนี้เลย ส่วนพวกวิปครีมนะคะ มีทั้งแบบ non-dairy แบบ dairy เขาจะแช่แยกโซนกันไว้เลยค่ะ และทางด้านนี้นะคะจะเป็นพวกเนยชีสต่างๆนะคะ มีทั้งแบบก้อนเล็กแบบกระปุก หรือแม้แต่แบบยกกิโลนะคะ มีให้เลือกหลายยี่ห้อมากเลยค่ะ แล้วพวกชีสนำเข้าแบบพรีเมียมหรือแม้แต่ cold cut นะคะ ที่นี่เขาก็มีเหมือนกัน และยังมีแบบจัดเซตแบบ cheese board แบบนี้ด้วยนะคะ เอาไปกินได้สะดวกเลยค่ะ และจากนั้นนะคะเราจะไปต่อกันที่โซน C ซึ่งโซนนี้นะคะ มาเริ่มดูจุดแรกกันก่อนเป็น Smart Farm ที่นี่นะคะเขาจะมีห้องกระจกปลูกผักไฮโดรโปนิกสดๆด้วย ซึ่งเราสามารถมองเข้าไปได้นะคะ เขาจะปลูกผักทั้งหมด หก ชนิด แล้วก็จะมีจำหน่ายเป็นผักเป็นชุดๆแบบนี้ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าใครชอบทานผักสลัดนะคะ มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนนี้นะคะจะเป็นพวกผักแพ็คใหญ่ค่ะสำหรับร้านอาหารนะคะ มาซื้อเป็นถุงใหญ่ๆแบบนี้กันได้เลยนะคะ ถัดมานะคะเป็นพวกพืชแบบหัวมันกระเทียมหอมแดงนะคะ รวมทั้งพวกเผือกมันฝรั่งมันเทศมันญี่ปุ่นก็มีครบเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นโซนเห็ดค่ะ มีเห็ดให้เลือกหลายชนิดมากๆเลยนะคะ ถัดมาเป็นโซนผักผลไม้ตัดแต่ง ซึ่งถ้าใครทำร้านอาหารแล้วไม่ชอบเตรียมพวกส่วนผสมเองนะคะ ส่วนประกอบโดยเฉพาะผักต้องมานั่งหั่นนั่งตัด ที่นี่เขาก็มีแบบบริการหั่นบริการตัดให้แล้วนะคะ แยกใส่เป็นถุงๆไว้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนโซนนี้นะคะจะเป็นผลไม้นำเข้าสตอเกาหลีราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่หรือแม้แต่ผลไม้ไทยก็มีครบเหมือนกันค่ะ ถัดมานะคะเป็นโซนปลาและอาหารทะเล ซึ่งที่นี่เขามีบริการตัดแต่งเป็นชิ้นด้วยนะคะ แล้วสาขานี้นะคะเขามี Reef Aquarium ด้วยค่ะ เป็นอาหารทะเลเป็นๆอยู่ในตู้แบบนี้เลยค่ะ และซีฟู้ดบางตัวในตู้นะคะ เป็นของนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ อย่างอันนี้เป็นปูยักษ์มาเป็นตัวเป็นๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีก็มาแบบเป็นๆเหมือนกัน กางแก้ว ปลากระพง หรือแม้แต่พวกหอยนะคะ ก็สดๆเป็นๆอยู่ในตู้แบบนี้เลยค่ะ และที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่ซีฟู้ดนะคะ พวกปลาน้ำจืดแบบเป็นๆก็มีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาทับทิมก็มีครบเลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นแซลมอนแบบยกตัวค่ะ ส่วนพวกปลาที่เป็นตัวๆนะคะ สามารถให้พนักงานตัดแต่งได้ค่ะ ขอดเกล็ดผ่าท้องควักไส้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนพวกกุ้งก็มีทั้งกุ้งแม่น้ำ กุ้งลายเสือ กุ้งขาว กุ้งแชบ๊วยมีครบเลยจ้า ซึ่งของทะเลทั้งหมดที่โชว์นะคะ สามารถหยิบถุงกับที่คีบมาคีบตักและเลือกเองได้ตามใจชอบเลยค่ะ อย่างพวกหมึกตัดแต่งก็มีนะคะ หรือแม้แต่พวกหอยนะคะ แล้วก็พวกปูอย่างปูทะเลแบบเป็นๆที่นี่ก็มีค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นซีฟู้ดแบบตัดแต่งชิ้นส่วนเช่นกันค่ะ มีทั้งแซลมอนเทราแล้วก็แซลมอนลมควัน ส่วนพวกปูหรือแม้แต่ปลาหั่นเป็นชิ้นๆที่นี่ก็มีครบเลยนะคะทุกคน ปลาอินทรีปลากระพงมีหมดเลยจ้าใครชอบกินปูนะคะ ปูแบบแยกชิ้นส่วนก็มี หรือแม้แต่ปูกระป๋องที่นี่ก็มีเหมือนกัน จากนั้นนะคะเรามาดูแผนกเนื้อสัตว์กันบ้างค่ะ ที่นี่มีทั้งวัวหมูไก่ แล้วก็มีบริการตัดแต่งเนื้อสัตว์เป็นชิ้นส่วนตามที่ต้องการด้วยนะคะ เริ่มมาดูที่เนื้อหมูกันก่อนนะคะ ซึ่งเนื้อหมูนะคะ เรียกได้ว่ามาแทบทุกส่วนค่ะ เรียกได้ว่ายกเกือบทั้งตัวหมูมาแล้วค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เป็นหมูสามชั้นแบบเส้น หมูสามชั้นแบบแผ่นที่เอาไปทำหมูกรอบ หรือแม้แต่ซี่โครงหมูนะคะ ที่นี่ก็มี ส่วนนี้นะคะ เป็นพวกขาหมูเผา ขาหน้าขาหลังมาครบเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นคอหมูที่เอาไว้ทำคอหมูย่าง แล้วก็พวกหมูหั่นเป็นชิ้น แล้วก็หมูสไลด์นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกโซนไก่ค่ะ ไก่ก็เรียกได้ว่ามาครบทุกชิ้นส่วนเหมือนกันนะคะ ทั้งปีกน่องปีกกลางปีกบนสะโพกไก่สันในไก่อกไก่ หรือแม้แต่เครื่องในไก่ส่วนนี้นะคะจะเป็นโซนเนื้อวัวค่ะ มีทั้งเนื้อไทย เนื้อออสเตรเลียนะคะ แม้แต่เนื้อไดเอทก็มีค่ะ ใส่ไว้เป็นแพ็คบอกไว้แบบละเอียด รวมทั้งพวกเครื่องในวัวก็มีครบเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นแผนกเบเกอรี่ค่ะ ที่เนี่ยเขาก็อบสดใหม่วันต่อวันเลยนะคะ มีทั้งขนมปังพันชั้น ขนมปังโบโหลไส้นมเนย น่องไก่ห่อผ้า หรือแม้แต่ครัวซองพรีเมียมก็คือมีครบเลยค่ะ และที่แผนกนะคะเขามีให้ชิมฟรีด้วยนะคะ รสชาติดีเลยล่ะค่ะทุกคน ส่วนนี้นะคะจะเป็นพวกเค้กในตู้ค่ะ เค้กลายหน้าตาน่ารักก็มี ส่วนขนมปังนะคะ มีขนมปังหัวกะโหลก ขนมปังปอนสไลด์แบบไม่สไลด์ ขนมปังฮอทดอก ขนมปังกะโหลกจิ๋วก็มีค่ะ ต่อมาจะเป็นโซนวัตถุดิบสำหรับทำเบเกอรี่ ซึ่งถ้าใครเปิดร้านขนมนะคะ มาโซนเนี้ยครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งชนิดต่างๆ แป้งกวนไส้ แป้งสำเร็จรูปนะคะ หรือแม้แต่พวกซอส พวกสารเสริมปรุงแต่งก็มีค่ะ ต่อมาจะเป็นโซนเครื่องเทศ มีทั้งสมุนไพรชงดื่ม ถั่วเครื่องเทศแบบอินเดีย แล้วก็เครื่องเทศแบบไทยนะคะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องแกงพริกแกงด้วย แต่ถ้าใครเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ พวกชุดเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ เอาไปใส่ให้น้ำซุปอร่อยๆได้เลย และนอกจากวัตถุดิบอาหารไทยนะคะ พวกอาหารนานาชาติไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ญี่ปุ่น หรือแม้แต่อินเตอร์นะคะ ที่นี่ก็มีครบค่ะ ถัดมานะคะเป็นโซนบุฟเฟ่สามารถซื้ออาหารและมานั่งทานได้เลยค่ะ วันนี้นะคะแพรก็จัดมาทั้งไก่ย่างนะคะ พิซซ่า พิซซ่าเขาจะมีทั้งหมดสามหน้านะคะ แล้วก็จัดพวกซี่โครงหมูแล้วก็หมูปิ้งมาด้วย ซึ่งหมูปิ้งเขาจะมีข้าวเหนียวมาให้ในเซตแบบนี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ แพรจะเอามากินตรงนี้เลยค่ะ เพราะเขามีโต๊ะให้นั่งกินนะคะ ตัวแรกที่เราชิมจะเป็นไก่ย่างของไทสัน ซึ่งอันนี้จะได้ไก่ยกตัวเลยตัวละ เก้าสิบเก้า เนื้อไก่คือนุ่มมาก เครื่องเทศรสชาติเข้มข้นดีนะคะ ส่วนนี้จะเป็นซี่โครงหมู หนึ่งชิ้น สองร้ ร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สามารถตัดแบ่งทานกันได้หลายคนนะคะ ซึ่งซี่โครงหมูนะคะ เนื้อนุ่มแบบกำลังดีค่ะ ยังพอมีให้ได้เคี้ยว แล้วก็มีความร่อนกระดูกนิดๆนะคะ ส่วนหมูปิ้งนะคะ ชุดละ สี่สิบห้า ได้หมูปิ้งสามไม้พร้อมข้าวเหนียวหนึ่งห่อค่ะ กินเสร็จนะคะ เราก็มาจัดของหวานกัน ซึ่งที่นี่นะคะเขามีไอศครีม soft serve คนละ เก้า บาท และอันนี้นะคะก็คือหน้าตาของไอติมที่ว่าค่ะ ไอศครีมออกนมๆนัวๆ เนื้อแน่นดี รสชาติไม่หวานมาก และที่สำคัญไม่ละลายเร็วด้วยนะคะตัวอันนี้นะคะเป็นโซนดอกไม้สดค่ะ อยู่ใกล้ๆกับโกเฟ่เลย ดอกไม้ก็มีให้เลือกหลายพันหลายสีนะคะ และที่สำคัญดอกไม้เขาไม่ดูเฉาด้วย ใครจัดแจกันตกแต่งร้านก็ไปจัดกันได้ค่ะ และถ้าใครจะมาช็อปที่นี่นะคะ แนะนำให้สมัครสมาชิก Go Wholesale กันไว้ด้วยนะคะ สมัครได้ฟรีเลยค่ะ หรือว่าจะกดสั่งออนไลน์ผ่านแอป Go Wholesale ก็ได้นะคะ แล้วตัวสมาชิกอันนี้นะคะ จะได้ผูกกับเดอะวันด้วยนะคะ ใช้สะสมแต้มแลกคะแนนต่อได้อีกค่ะทุกคน และเวลาชำระเงินนะคะชำระได้สะดวกชำระได้หลายช่องทางค่ะ ใครทำร้านอาหารเป็นผู้ประกอบการลองมาเดินเที่ยวกันดูนะคะ